ค่ะ อยู่ในช่อง isssabithip นะคะ วันนี้พามาดูริมแม่น้ำเจ้าพระยากันอีกค่ะ วันนี้แม่น้ำเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ขึ้นมาถึงบันไดแล้วค่ะ ขึ้นมาบันไดไม่รู้ว่าขั้นที่เท่าไหร่แล้ว ไม่ได้มาดูหลายวัน เดี๋ยวต้องคอยรับน้ำอีกนะคะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นมาขนาดไหน เราไปดูระดับน้ำกันค่ะ นี่คือระดับน้ำปัจจุบันนี้นะคะ เห็นไหมคะ ครั้งที่แล้วที่มาถ่าย ยังเห็นหาดทรายอยู่เลย ครั้งนี้ขึ้นมาถึงบันไดแล้วค่ะ บันไดเหลืออีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ขั้นค่ะ ถ้าขึ้นเจ็ดขั้นมาถึงตรงนี้ก็จะเออเหมือนจะอันตรายนิดหนึ่งนะคะ มีคนมาปล่อยปลาค่ะ เห็นไหมคะ น้ำเยอะเลย ตอนนี้แดดจ้าเลยค่ะ มีลุงหาปลาด้วยอยู่กลางแม่น้ำเลย ภาพสวยค่ะ แต่ทว่าร้อน ฝนไม่ตกค่ะวันนี้ก็เลยได้มาเดินเล่น เดี๋ยวพาชมดูนะคะ น้ำไม่ใสอะค่ะ น้ำค่อนข้างจะเป็นสีขุ่น น่าจะน้ำเหนือไหลลงมาเยอะพอสมควร เห็นภาษานไหมคะ แสงแดดสะท้อนสวยมากเลย เป็นสีเงินเลยค่ะ สีนาค ไม่ใช่สีเงินนะคะ สีนาค สีนาค สีนาคหรือตามภาษานาฬิกาเขาจะเรียกว่าสีพิงโกนค่ะ ถ้าเกิดนาฬิกาสีนี้ก็จะสวยมากเลย เห็นไหมคะ น้ำขึ้นเยอะเลย แม่น้ำก็จะไหลจะไหลผ่านภาษาแล้วนะคะ ข้างใต้ภาษาตรงนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ น้ำจะไหลผ่านได้นิดหน่อยค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นปิงวัง ฝั่งนู้นก็จะเป็นยมน่าน ถ้าน้ำไหลผ่านตรงนี้เยอะๆเมื่อไหร่ก็แสดงว่าน้ำขึ้นเยอะมากเลย แต่ถ้าท่วมก็จะท่วมฝั่งนู้นก่อนนะคะ อ้าว แดดร่มเสียแล้วค่ะ ดูเขาหาปลาค่ะ เห็นไหมคะ ไม่รู้ว่าได้ปลาหรือเปล่า อันนี้เป็นวิถีชาวบ้าน แถวแถวริมแม่น้ำค่ะ แถวริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะมีคนหาปลาค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆทางนู้นนะคะ ที่ศาลาก็จะมีคนนั่งค่ะ มีคนมานั่งดูแม่น้ำกันอะไรประมาณนี้ วันนี้แดดจ้าเลย เดินไปเรื่อยๆนะคะ อุ้ย เสียงใครจามมาจากไหนดังมาถึงนี่เลยค่ะ <laughs> เห็นนกกระยาง เมื่อกี้ถ่ายได้แล้วแวบๆ แล้วก็เห็น เห็นมาอยู่ตรงนี้ตัวนึง ตัวใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ อ้าว <coughs> เหมือนจะไอซะแล้วค่ะ I love you อ้าว นกหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะ เห็นมีนกกระยางตัวใหญ่ๆ น้ำจะท่วมไหมอะปีเนี้ย
ตอนนี้มันก็ขึ้นมาเยอะแล้วครับ
ขึ้นมาเยอะแล้วเหรอ โอ้ ฝั่งนู้นท่วมไหม
ฝั่งนู้นมันก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ
หรอ
ใช่
โอ้
อย่างพาสารเนี่ยมันเริ่มไปเริ่มครึ่งหนึ่งแล้วนะ
หรอ บ้านอยู่ฝั่งนี้หรือฝั่งนู้นน่ะ
ฝั่งนู้นครับ
ฝั่งนู้นเหรอ เอาใจช่วยนะ ถ้าท่วมแล้วอย่าปล่อยมาทางนี้ล่ะ
ฝั่งนี้น่าจะท่วมยากอยู่มันสูงอ่ะ
<laughs> โอ้เนาะ ถ้าท่วมฝั่งนี้ตลาดก็คงไม่เหลือแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เดินเข้าไปได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ถ่ายวิดีโอเล่นได้ใช่ไหม
ได้
บันไดจะหักไหมเนี่ย เอ
มันเริ่มไม่ดีแล้วอ่ะ
๊ เริ่มไม่ดีแล้วเนาะ นู่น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 นกนกนก โอ้ยถ่ายนกไม่ทันอะ
ถึงไม่ว่าไฟเมาหลัง
บินไวมากเลย นู่นไปนู่นแล้ว <laughs>
เหมือนมันเงียบๆวันนี้ปกติจะคึกคืนกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
แถวเนี้ยเหรอ
มาบ่อยไหมครับ
ไม่ค่อยบ่อยอะค่ะ สองสามอาทิตย์บ้านอยู่ตรงนี้เอง อยู่ใกล้ๆนี่แหละมาดูว่าน้ำเยอะไหม ถ่ายวิดีโอด้วย
แต่ฝนมันตกติดต่อกันหลายวันแล้วอะ
เนาะ
ใช่ครับ
แต่เห็นจะมีพายุเข้าอีกเนาะพรุ่งนี้
ใช่ครับเย็นนี้ก็น่าจะตกหรือเปล่าไม่แน่
เออ เราถ่ายติดตัวเองไปด้วยได้ใช่ปะ ไม่ได้หนีแฟนมาเที่ยวนะ เออมีคนหาปลาด้วย บรรยากาศดีอะแต่อยู่ตรงตากแดดไม่ไหวเลยร้อนมาก
ใช่ครับ
แต่น้ำก็ไหลแรงเนาะสังเกตดูต้นไม้ที่ที่ลอยมา
ใช่ครับไปเร็วมาก
เออมาเร็วมากเลย ขยายให้ดูใกล้ๆนะคะ น่ะต้นไม้มาเร็วมากเลย แต่ในศาลานี้เย็นดีอ่ะบรรยากาศดีมาก ตัวเองขับเรือเหรอ
เปล่าครับมานั่งเล่น
มานั่งเล่น
ใช่ครับ
อ๋อ แต่ภาษาน้ำเริ่มไหลผ่านแล้วเนาะ
ใช่ครับมันเริ่มไหลผ่านแล้วนะ
อืม ดูสิ ดูต้นไม้ฝั่งโน้นสิเห็นไหมลอยมากับน้ำไปอย่างเร็วอ่ะ
ဒါတော်ဝရဒီလေကြီးယူသွားပြီးတော့ဒီပေါက်ကြည့်တဲ့ကတိုက်ပြီးတော့ဆိုတော့တေချာဒီနဲ့တေချာပုံစံပြီးတော့ဟိုမှာသွားပြီးတော့အရေးအောက်မှာပတ်စည်းတွေဝန်းနေပါလေဝယ်ဝယ်ဝယ်တေးကြအကုန်ပြောပြောပေါင်းများဆိုမှထားတဲ့ပုံတော့ဒီလိုကြည့်မယ်နော်
น้ำสีขุ่นด้วยเนาะ
ใช่ครับ
อืม ฝนจะตกไหมเนี่ยวันนี้น่าจะตกอยู่
အခုတနေ့ တော့နှစ်နိုင်လောက်ရှိ
เริ่มคืมแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
နှစ်နိုင်လောက်စီးရုံမရှိဘူးနော်တနိုင်လောက်ဆိုတော့လောက်ပြောက်သွား
อืม
နောက် တော့
ตอนปีห้าสี่น้ำท่วมอยู่ที่นี่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อยู่ที่เนี่ยเนาะ อยู่ฝั่งนู้นนะเนาะ
ใช่ หนีไปหนามกลางกันครับ
หนีไปสนามกลาง เออ พี่ก็หนีขึ้นเขาเหมือนกันแหละ
ใช่ ไปรวมตัวอยู่สนามกีฬากลาง
ไปไปพี่ก็ไปสนามกีฬากลางแหละไปไปต่อแถวทานข้าวด้วย อร่อยอร่อย
ใช่
อ๋อบ้านอยู่ฝั่งนู้น
แต่ผมว่าไม่แต่ผมไม่อยากให้มันท่วมเลยดีแล้ว
โอ้เหนื่อยเนาะเหนื่อยมากเลย ตอนท่วมไม่เหนื่อย ตอนตอนตอนน้ำลดลงแล้วเก็บบ้านนี่โอ้โหโคตรละเหนื่อยเลย
หลัง ใช่
เหนื่อยที่สุดในชีวิตเลยปีห้าสี่อ่ะ
ต้องตามเก็บของอะไม่รู้ลอยไปไหนบ้างอะ
โอ้ ใช่ บ้านพี่นะไม่ลอยขังอยู่ในบ้านนั่นแหละเน่าอยู่ในบ้าน
ถ้ามีรั้วบ้านก็ดีหน่อยเนาะ
อืม อยู่ตรงนี้ไงหน้าตลาดบ่อนไก่นี่ไงใกล้ๆนี่เองร้านนาฬิกา
အလုံးဝတာ
นายสะ
มาอยู่นครสวรรค์นานหรือยังเนี่ย
ผมเหรอครับ
จ้ะ
ก็พ่อแม่ผมมาอยู่นี่นานแล้วแต่พวกผมเกิดที่นี่ไง
อ๋อเกิดที่นี่ใช่ไหมดีอะนครสวรรค์น่าอยู่น่าอยู่กว่าที่อื่นเท่าที่เคยไป
ใช่
ของกินเยอะ
สนุกกว่าด้วย
สนุกกว่าด้วยเนาะ
ใช่ครับสนุกกว่า
อืมสะดวกสบายด้วย น้ำท่วมก็ไม่ต้องกลัวบ้านเรามีภูเขาเยอะ
ใช่ครับ
หนีขึ้นเขาได้อย่างมากก็ติดเกาะไม่มีอะไรกิน
ใช่พอ
<laughs> ชอบจุดนี้มากเลยเนี่ยตรงที่ตรงตรงตรงที่ลุงเขา หาปลาเนี่ย เป็นบรรยากาศที่สวยงาม ไม่รู้ว่าฝนจะตกอีกตอนไหนนะคะวันนี้ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ